สุดแรกกูของากินังก่อนเลยแหละ แล้วมึงก็ชาตาขายเกาะดีไหมคนดูถ้าไปขายเกาะน่าจะได้หลายบาทเดี๋ยวโอ้ได้ไม่กี่บาทละเกาะ หมึกอยู่ไหมครับ
อยู่ครับพี่อยู่อยู่ครับ
เมื่อกี้ผมด่าพี่ควยผมขอโทษครับผมกลัวมากครับผมยอมซีโลล่าพี่
ไอ้มึงอยู่ไหนอะ
เล่น
โอ้โอ้โอ้อยู่นี่พี่ก็พี่ชนผมเนี่ย
โทษโทษน้อง
พี่เลื่อนจังอ่ะพี่ต๊อด
ไม่เอาพี่
ไม่จะจะถามเรื่องเรื่องประมูลสิทธิ์แรกไง
รุ่นใหญ่ด้วยมารุ่นใหญ่ด้วย
อ่ะสามสี่ครับ
พี่เลิฟ
จะถามประมูลเรื่องสิทธิ์แรก
อ่ะ
เออ พี่แบบมันจะได้แบบพี่ไม่อยากแบบเจ็บเยอะอะอยากเหลือไว้ติดตัว
อ่ะเข้าใจ
เอออยาก
เอางี้ไหมพี่ถ้าถ้าพี่
มันมันมันประมูลส่วนตัวมันเป็นประมูลสิทธิ์เหรอ
ประมูลสิทธิ์
ไม่รู้ว่ะ
เสร็จเสร็จ
ถ้าไม่
เสร็จหมด
ถ้าประมูลเป็นสิทธิ์หรือว่าถ้าประมูลเป็นเงินอ่ะอ่ะไม่รู้ว่าเป็นสิทธิ์หรือเป็นเงิน อันนี้พี่ก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่ามันมันพี่ไม่ได้ ถามเขาไง
แล้วแล้วแล้วพี่ต๊อดจะประมูลรถแก๊ง
ถ้าเป็นสิทธิ์ พี่ก็ขอสิทธิ์แรกแต่ถ้าเป็นเป็นมูลประมูลเงินอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้
ก็แบบอย่าบิดกันเยอะนะ
ถ้าถ้าเป็นสิทธิ์แรกถ้าถ้ามันเป็นประมูลสิทธิ์พี่ให้ผมคันแรกไหมผมไม่ยุ่งแล้วอาหารสี่ผมไม่เอา แต่ผมไม่ยุ่งกับรถพี่แน่นอน เป็นแบบนี้ไหม
ถ้าพี่ประมูลผมไม่บิดตู้
ผมรู้ ผมรู้อยู่แล้ว ผมรู้อยู่แล้วว่าอาหารสี่เป็นของพี่อ่ะผมไม่เอาอยู่แล้ว
อ๋อโอเคอย่างนั้นได้
ใช่ผม
แล้วถ้าเป็นประมูลเงินน่ะ
ถ้าประมูลเงินก็ก็ไม่เอาก็ไม่เอาของพี่อยู่ดี
ไม่ ไม่ไม่ไม่สู้เลยสามสี่อ่ะ
แต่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 ถามว่าถ้าสมมติ มันมีแก๊งอื่นอยากได้อย่างเช่น สมมติพี่จะเอาไดมอนเฮดจะเอาผมต้องลงไปเอาด้วย แต่ว่าถ้าสุดท้ายพี่บอกว่าพี่มาตะกี้บอกเอ้ยหมึกพอแล้ว ผมพอให้แล้วพี่ก็ปิดประมูลคนสุดท้ายไป เช่น สมมุติมันโดดไปถึงสองร้อยล้านแล้ว พี่โดดไปสองสองร้อยล้านหนึ่งแสนแล้วผมปล่อยให้เลย แต่คือแต่คือผมไม่ได้กะจะตัดเงินพี่ ถ้าเกิดสมมติมันมีมันมีคนจะเอาด้วยหลายคนอ่ะผมจะลงไปเล่นแต่ถ้าเกิดว่าถ้ามีแค่พี่กับผมอ่ะผมก็จะปล่อยให้อ่าผมก็จะปล่อยให้เพราะว่าผมไม่ได้อยากได้อยู่แล้วอาหารสี่อ่ะ
อืม ตอนหลังตอนแม็กใช่ครับผมไหลแม็ก
จะประมูลรถแก๊งเพิ่มป่ะพี่
ไม่น่าครับ น่าจะเอาแค่คันเดียว
อืม
ถ้ามันรถแก๊งไม่เอาอ่ะพี่
เออมันมันได้สิทธิ์อีกหนึ่งสิทธิ์
ก็มันมีแค่สี่ห้าร้อย M ไงมันไม่ได้หรอก
สี่ห้าร้อย M มันมันพอพี่
ใจ
พี่จะพี่จะกักสล็อตไว้สล็อตหนึ่งทำไมอ่ะ
ใช่แต่พี่
ให้มันมีให้มันมีให้ครบไปเลย
อันนี้พี่มีรถประมูลสี่คันในแก๊งแล้วรถส่วนรถส่วนตัวด้วยรวมรถส่วนตัวแล้ว
พี่ต๊อดจะเอาคันเดียว
อ่ะเราดูก่อนถ้ามันพอพอนะ
ครับพี่
มันพอมันพอสี่ห้าร้อยล้านอ่ะ ผมคิดว่าคันหนึ่งมันจะคันละเท่าไหร่คันเป็นพันล้านเหรอไม่ถึง
ไม่ว่าจะไปหาแบบกู้เงินมาอีกร้อย M เนี่ยไม่รู้จะหาได้หรือเปล่านะ
โอ้พี่สองสามสี่ร้อยล้านก็สุดยอดแล้วพี่ใครประมูลสู้พี่
ไม่พี่เอาเอาเป็นแบบนี้ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ถ้าสมมติอาร์สี่มันมาอยู่ในมือผม แล้วพี่ได้รถอีกคันหนึ่งมาที่มันแบบว่ามันมันโอเคเหมือนกันอะเอามาแลกกันได้เพราะว่าผมก็จะซื้อรถของผมคันหนึ่งอยู่แล้วผมไม่ได้อยากได้อาร์สี่ เพราะรถรถส่วนตัวมันมันคุยกันได้ถูกปะล่ะ
อืมอืม
มันมันมันโยนกันได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วพี่ผมไม่เอาอยู่แล้วอาร์สี่อ่ะ
พี่ตอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้ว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 แป๊บนึงนะรถรถแก๊งทั้งหมดกี่คันนะโบวันนั้นที่ที่เขาคุยอะ
แก๊งรถแก๊งเก้าคันครับรถรถส่วนตัวสี่
เก้ารถรถรถธรรมดาสี่เอ้ยรถรถ
ถ้ารถแก๊งอะเราน่าจะเอาสี่คันไม่น่าจะเอาสองคันก็ลงไปสาม
อืมใช่ใช่ใช่
แล้วก็ประมูลนี่ส่วนตัวอีกไม่รู้ได้กี่คัน
ผมเอาครบโควต้าหมดอะพี่ทุกอย่าง ถ้าถ้าถ้าพอนะที่ตั้งเป้าหมายไว้ถ้ามันจะถึงไม่ถึงยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง
พี่ตอนหน้าสามสี่
อ่ะสามสี่อ่ะพี่ไม่ต้องห่วงต่อให้มันมาอยู่ในมือผมอ่ะพี่ก็มาแลกกับผมได้เลยพี่ก็เอามาให้มันได้มาสักคันหนึ่งอ่ะเห็นไหม
โอเคครับ
ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสพี่ไม่ต้องซีเรียสครับพี่จะไปคุยกับไดมอนด์เฮดยังไดมอนด์เฮดก็ได้เงินเยอะเหมือนกันแหละมันไม่ได้มีแค่ผมหรอกที่ถือเงินอ่ะ
ยังเลยครับยังไม่เลิกคุยเลย
คุยได้อ่ะพี่
ก็ไม่แบบไม่ใช่แบบว่าประมูลห้าหกร้อยสิทธิ์แรกไงแบบอุ้ยสิทธิ์แรกหรือว่าแบบห้าร้อยคันนี้ห้าหกร้อยมันเยอะเกินอย่างเงี้ย
อืมเข้าใจพี่เข้าใจครับ
แต่ผมว่าสามสี่ไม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 ่ถึงสามร้อยพี่สามสี่อ่ะ
ไม่แน่
สามร้อยเลยเหรอ
ไม่แน่มัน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 เป็นมันเป็นพระเอกของงานไม่ถ้าพูดตรง
อ่ามันมันเป็นแต่ว่าพี่ก็คือตอนนี้มันเขาก็ตีอ่ะเขาจะเอาเงินจากไหนมาขนาดนั้นนะ
มันมีอยู่แล้วรีไวายมันจะคิดเลยว่าไม่มีนะสามร้อย
แก๊งผมขนาดผมไม่ตี
ยี่ดีวายมึงยังเห็นไม่หมดเงินเราเยอะนะไอสัตว์
เออกูรู้ไม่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 พูดเดี๋ยว
ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับอยู่อยู่แลนแดงครับพี่อยู่แลนแดงครับ
ให้ไปหาบ้านแลนแดง
มามามาครับพี่มา
โอเคโอเค
เออพี่ตอนผมเห็นในสล็อตพี่พี่หมัดออกแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ออกไปทำธุระอ่าเดือนนี้ครับเดือนนี้ทั้งเดือน
อ๋อ
เดือนหน้าเสร็จวันที่สิบห้าครับ
สิบเสร็จสิบห้าที่จะถึงเนี่ย
ใช่ใช่
หรือว่าสิบห้าอีกเดือนหนึ่งเต็มเต็ม
สิบห้าเดือนหน้าครับ
ว่าให้ให้พี่หมัดแกแบบว่าไปไปไปลงอยู่สักที่ก่อนไหมพี่ถ้าแบบ
มันไม่เล่นเลยมันไม่เล่นมันมันไม่เล่นแก๊งไหนพี่บอกกับมันเลยว่าถ้ามันไปเล่นแก๊งอื่น
ไม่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 ได้หมายถึงแก๊งหมายถึงหน่วยงานอ่ะมันถ้าพูดตรงอ่ะ
มันไม่ว่างเลยน้องมันทำงาน โอ ซี อ่ะ
ไม่ว่าง
เองก็น่าจะรู้นะมันทำอะไรอยู่
อ่าเข้าใจเข้าใจพี่เข้าใจครับ
วันนั้นที่คุยอ่ะ
เออแล้วแล้ววันนั้นที่พี่ที่พี่คุยคุยกับนั่นอ่ะเขาเขาว่าไงบ้างพี่เขาตอบมายัง
ใครครับ
พี่อีกเมือง
อ๋อไม่รู้อ่ะไม่ตอบเลยตอบมาแล้วตอบมาแล้วตอบมาแล้ว
อะไรเฉิน
ริเชตใช่
ใช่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 พี่
ตอบมาแล้วครับตอบมาแล้ว
เฉินดิเฉินมาดิ
ลืมบอก
คุณคุณแท็กขายออกแล้ว
ไม่เอาเพื่อนไม่เอาไม่เอาเพื่อน
รุ่นใหญ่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 
เขาส่งมาให้เลยหรือว่าหรือว่ายังไงพี่ หรือว่าเขาแค่บอกวิธีวิธีการทำ
บอกเฉยๆยังไม่ได้ขอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
พี่เปาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
พี่เปา
สวัสดีน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณ คุณไปเบิกแท็กไว้หน่อย
สวัสดีครับผู้
ตอตอ
ครับ
ไปเบิกแท็กหน่อย
ครับ
อันนี้ขึ้นขึ้นขึ้นสองชั่วโมงแล้วก็พับไปพับมาเหมือตลอดเวลาป่ะครับเนี่ย
ได้ครับ
ชอบกินเหี้ยอะไรตอน stream ไอ้สัตว์
เหมือนมึงไม่กินอะพี่
กูไม่ได้แดกไอ้สัตว์
กินเห็นกินน้ำเปล่าแล้วก็ดูดพอร์ต
อ้าวดูไปดูดแน่
ระวังนะตาได้ข่าวว่าเงินสีเทาเข้าบัญชีเองเยอะเดี๋ยวจะโดน
โอ้โห
อะไรนะพี่
เต็มบบจ้า
อันนี้ตดตดแล้วเอากลับมาดมไหมครับพี่ตอน
เฮ้ยไอ้โบ้มานี่หน่อยโบ้พี่คุยอะไรหน่อย
ครับพี่เลิฟผม
มึงจะพูดหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเนี่ยครับผู้หญิงอยู่
เห็นตัวมึงลำตลอดเวลา
เดี๋ยวผมไปเบิกแท็ก
เฉิน
อะไรพี่
เฮ้ยตอนพี่ว่าแท็กแม่งขับง่ายกว่าวะขับง่ายกว่าเทสลาอ่ะเนาะ
เอาพี่เอาไงอ่ะเอาไหน
เพราะแท็กมันน่าจะขับง่ายเดี๋ยวค่อยขับเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้เดี๋ยวว่ากันได้
ผมเอาไปขายได้ไหมเนี่ยพี่หรือไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอารถมรดกรถรถสมบัติพ่อ
เอ้ยงั้นงั้นคุณบอกไม่ขายแล้ว
มึงอยู่กับใครมึงอยู่กับใครอ่ะมึงอยู่กับใครอ่ะ
บอกไม่ขายแล้วบอกไม่ขายแล้วบอก
นั่นน่ะเขาอยู่ข้างหลังแหละ
ถึงแล้วเหรอถึง
พี่เปาเป็นไรพี่
ตอนอยู่กับใครอ่ะตอนอยู่กับใครอ่ะ
ห้างครับ
สวัสดีปะ
ฮันนี่เหรอ
พี่ติ๊กจะมาเล่นกับเราปะ
พี่เปาเป็นไรอ่ะ
พี่เป็นไรอ่ะพี่
ฮะ
พี่เป็นไรอ่ะ
ก็ปกตินะเป็นไรเหรอ
พี่นอนอ่ะ
พี่นอนอยู่บนพื้นอ่ะ
บาร์กมันบาร์กมันบาร์กหรือเปล่า
อ่ะหนูถ่ายรูปให้ดู
พี่ลองเดินดิ
กูเดินจนกูเดินบิงไม่กูรถไปรถมึงเนี่ยไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเลยปกติเลย
อีกาหมอกขนาด
โอเค
เมื่อกี้
ขายแท็กใช่ไหมครับ
อ่ะค่ะขายเทสลาครับน้องเอาไหม
โอ้ไม่มีตังค์พี่
โอ้ค้างไม่หยุดเลย
พี่เปาไงจะเก็บไว้ไหม
มึงจะขายก็ได้จะขายก็ได้มึงจะขายก็ได้มึงจะขายก็ได้มึงจะขายก็ได้
ค่อยค่อยซื้อกลับตอนที่แบบมูลรถเสร็จแล้วไง
พี่ต่อใช้รถป้าขอยืมรถแป๊บนึงได้ป่ะพี่เดี๋ยวมาเนี่ย
อืมอืมอืม
อันอันนี้ขายขายเลยไหมครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
หรือว่า
รอคนนั้นตัดสินใจ
เดี๋ยวหลังประมูลกับผมซื้อให้ใหม่พี่
ขายเลยขายเลยขายเลยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ติดใจเลยขายเลยขายเลย
รถเป็นไรอ่ะเอ้ยรถเด้งเอ้ย
มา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 
ครับพี่
เงินก่อนเงินก่อน
ขายเท่าไหร่อ่ะรถรถแท็กมันขายเท่าไหร่น้องขายเท่าไหร่
หก เอ็ม
หก เอ็ม ครับพี่
อ๋อหกล้านโอเค
กระเป๋าอะไรพี่
หนึ่งแปดแปดหนึ่งน้องตอนนี้เทสลาราคาเท่าไหร่น้องรู้ป่ะ
สิบสองสิบสาม เอ็ม นะครับ
ถ้าพี่อยากได้แท็กบอกผมเลยพี่ขอหลังมูลนะ
กระเป๋าอะไรนะ
ผมว่าพี่เปาไม่ต้องเอาแท็กเอาอะไรหรอกเดี๋ยวพาเอาประมูลอีกกันถ้าเงินเหลือ
กระเป๋าอะไรนะครับพี่ต่อ
หนึ่งแปดแปดหนึ่งครับน้อง
ครับ
น้องนั่งคนขับเลยครับ
สองสองเก้าสองครับ
บัตรโอนล่ะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปซื้อมา
เหลือเหลือปืนอีกกระบอกหนึ่งเดี๋ยวรอเขาติดต่อก่อน
ขึ้นเลย ฮาน่าเวอร์หน้าเวอร์คืออะไรวะ ตอนคิดถึงหมอย้อนไหมคิดถึงครับเพื่อนกันเนาะ
ตอนกระเป๋าอะไรนะครับ ตอนกระเป๋าอะไรนะ
หนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งน้อง หนึ่งแปดแปดหนึ่งครับ